ครูบุญสวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ครูบุญก็มาแรนดอมเช่นเดิมนะคะ มาในหัวข้อพระแม่แห่งจักรวาลอวยพรความรักให้กับคุณ พระแม่แห่งจักรวาลอวยพรความรักให้กับคุณนะคะ วันนี้วันที่เก้าเดือนเก้าก็เป็นวันเกิดของพระแม่มารีนะคะ ก็ ขอพลังงานนะคะ ความรักจากพระแม่ทุกพระองค์เลยนะคะ ในการมามอบพรความรักให้กับคุณในครั้งนี้นะคะก็อยากให้ทุกคนนะคะได้รับพลังงานดีๆไป ดังนั้นจะไม่เช็คพลังงานนะคะ รับได้ทุกคนเลยนะคะสำหรับแรนดอมนี้ พระแม่แห่งจักรวาลนะคะ อยากจะมอบพรความรักอะไรให้กับคุณ พระแม่แห่งจักรวาลอยากจะมอบพรความรักอะไรให้กับคุณ ว้าว ราชาถ้วยมอบความรักจริงๆ คุณกำลังจะได้รับความรักนะคะ ราชาถ้วยพระแม่มอบความรัก ราชาถ้วยคนนี้มาให้นะคะ คนที่รักคุณมากๆนะคะ คนที่เขาแบบตกหลุมรักคุณตั้งแต่แรกเจอนะคะ เป็น love at first sight นะคะ เป็นความรักที่อาจจะได้พบเจอกันกระทันหันทันด่วน จากการเดินทางจากการท่องเที่ยว คนคนนี้โดดเด่นว่าอาจจะวัยเด็กกว่าคุณมากๆ ต่อให้เขาจะเป็นเพศชายเขาก็เป็นเพศชายที่เด็กกว่าคุณนะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพฤศจิก ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูนะคะ เป็นคนขี้เล่น สนุกสนานล่าเริงเบิกบานใจนะคะ เป็นคน alert นะคะ เป็นตัวของตัวเองสูงมากนะคะ คนคนนี้หนึ่งดาบเนี่ยชัดเจนนะคะ พระแม่มอบความรักที่ชัดเจน พระแม่มอบความรักที่จับต้องได้ให้กับคุณ เป็นความรักครั้งใหม่ไพ่หนึ่งดาบนี้เก้าเหรียญนะคะ คุณกำลังจะถูกตกหลุมรักด้วยความเป็นตัวของตัวเอง พระแม่บอกคุณว่าจงเป็นตัวของตัวเองนะคะ จงรักตัวเองให้มากแล้วจะมีคนเข้ามารักคุณอย่างไร้เงื่อนไข คนคนนี้เขารักทุกสิ่งที่เป็นคุณนะคะ ไพ่เก้าเหรียญ คุณเคยรักตัวเองอย่างไร คุณเคยเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีอย่างไร ก็ให้เป็นแบบนั้นต่อไป และคนคนนี้เขาก็มีพลังงานของความรักในตัวเองด้วย ดังนั้น ความรักในตัวเองของคุณกับเขามันจึงสามารถเป็นคลื่นนะคะ ที่ดึงดูดการเข้าหากันได้ สเตรนจ์นะคะ คนคนนี้ทำงานเก่งเป็นผู้นำ อาจจะมีความเป็นแบบอีโก้หน่อยนะคะ มีความเป็นอย่างมาก สเตรนจ์อาจจะเป็นคนไม่ยอมคนนะคะ ด้วยความที่หน้าที่การงานตำแหน่งของเขาค่อนข้างยิ่งใหญ่นะคะ แต่กับคุณเนี่ยเขาจะยอมนะคะ สเตรนจ์เขายอมมาเป็นแบบบริวารนะคะ บริวารด้านด้านความรักนะคะ ยอมมาเป็นดาวบริวารด้านความรัก ยอมมาแบบ อาศิโรราบให้กับคุณนะคะ พระแม่ไม่ได้ส่งคนธรรมดาให้กับคุณนะคะ แรนดอมนี้บอกเลย เขาส่งคนที่ มีพลัง มี power มีบารมีเหมือนคุณนั่นแหละนะคะ มาให้กับคุณแต่ค่อนข้างรักคุณอ่อนโยนกับคุณจิตใจดีมีเมตตากับคุณมากๆ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็แปลว่าเธอเป็นคนที่รักตัวเองมากนะคะ เข้มแข็งสตรองมากๆ เพศหญิงคนนี้ มีความเป็นผู้นำเหมือนกันนะคะ คนคนนี้ เจ็ดถ้วย คนคนนี้แบบว่าอาจจะเป็นคนที่ครูบุญขอขยายนะคะ ขอขยายเจ็ดถ้วยค่ะ ขอขยายเจ็ดถ้วย ขอขยายเจ็ดถ้วยค่ะ ห้าไม้ คนคนนี้เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ เป็นคนที่มีไอเดียบรรเจิดนะคะ เป็นคนที่มีจินตนาการล้ำเลิศนะคะ จินตนาการสูงมาก และนะคะ เป็นคนที่คุณเนี่ยใช้กฎของแรงดึงดูด ดึงเขาเข้ามานะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นไปตามสเปคที่คุณวางไว้เลยนะคะ เจ็ดถ้วยก็คือแบบคุณอยากได้ผู้ชายแบบไหน หน้าตาแบบไหน บุคลิกแบบไหน นิสัยแบบไหน เจ็ดถ้วยนั่นแปลว่าได้มาทั้งหมดนะคะ <laughs> เหมือนแบบคุณมี list นะคะ มี list มีมาตรฐานอะว่าข้อหนึ่ง ข้อสอง ข้อสาม ข้อสี่ ข้อห้า ข้อหก ข้อเจ็ดนะคะ บางคนเนี่ย list คุณไม่ต่ำกว่าเจ็ดข้อนะคะ ซึ่งคนคนนี้ได้มาครบหมดเลยนะคะ ไม่ต่ำกว่าเจ็ดข้อที่คุณร้องขอ สามดาบมาทำไมคะ สามดาบมากันหนึ่งดาบ คนคนนี้อาจจะเคยเจ็บปวดเสียใจมาในเรื่องของความรักนะคะ ไพ่สามดาบ ดังนั้นเขาจึงค่อนข้างเข้าใจนะคะ เข้าใจว่าความรักที่ดีเป็นอย่างไร แล้วก็ไม่ได้อยากจะสร้างความเจ็บปวด พระแม่อยากจะบอกอะไรคะ พระแม่อยากจะมอบพรความรักอะไรให้กับคุณ Empress เนี่ยแหละนะคะ คุณค่าที่คุณคู่ควร The Empress คุณจะถูกรักอย่างไร้เงื่อนไข คุณจะถูกดูแล คุณจะถูกทนุถนอม คุณจะถูกเคารพให้เกียรตินะคะ The Empress คนนี้ จะได้รับความรักแบบที่หนึ่งนะคะ เป็นความรักที่เป็นนางในฝัน เป็นนางในดวงใจนะคะ เป็นนางหนึ่งเดียวในใจเขานะคะ The Empress คนนี้ แล้วก็เป็นไพ่ของพระแม่จริงๆนะคะ ไพ่ของความเมตตากรุณาเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เข้าใจผู้อื่น ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะเจอผู้หญิงแบบ มีความขี้เล่น มีความน่ารัก มีความเป็น independent มีความแบบว่า เคารพตัวเองมั่นใจในตัวเอง แต่ก็มีความเป็นแม่ด้วย Empress ก็คือแบบ คุณจะได้ผู้หญิงที่ได้ทั้งเพื่อน ได้ทั้งแม่ ได้ทั้งคนรักนะคะ แบบครบเครื่องครบพร้อมมากๆนะคะ คนที่พระแม่มอบพรมาให้ ไพ่ The Empress ไพ่พระแม่ แห่งความรัก Justice เนี่ยเป็นความรักที่คู่ควรนะคะ เป็นความรักที่ยุติธรรมกับคุณ เป็นความรักที่สมดุลกับคุณมากๆ บางคนจะได้เป็นคู่หยินหยางนะคะ คู่ทวินเฟมคู่นี้ มีความแตกต่างกันมากในเรื่องของศาสนา เชื้อชาติ อายุ สังคม วัฒนธรรมนะคะ ไพ่ Justice คนหนึ่งเนี่ยมีพลังงานของ The Sun เป็นพระอาทิตย์ เฉิดฉาย ส่องแสงสว่างนะคะ อีกคนเป็นพระจันทร์ The Empress ก็คือพระจันทร์ เป็นพระจันทร์สวยนุ่มนวล อ่อนโยน น่ารัก น่าทนุถนอมนะคะ อีกคนก็เป็นความอบอุ่นให้แก่กันและกันนะคะ เป็นพลังงานที่สมดุลกันมาก เปรียบเหมือนพระจันทร์และพระอาทิตย์นะคะ คู่นี้เป็นคู่หยินหยางจริงๆ เป็นความรักแบบสมดุลกัน เป็นความรักที่สามารถ เติมเต็มตัวเองได้แล้วนะคะ แล้วก็มอบความเป็นตัวเองที่ดีให้กับอีกฝ่ายนะคะ พระจันทร์กับพระอาทิตย์ทำหน้าที่ต่างกันนะคะ แต่สำคัญด้วยกันทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายมืด ฝ่ายสว่างนะคะ ฝ่ายกลางคืน ฝ่ายกลางวัน เก้าถ้วย คนคนนี้หน้าตาดีบุคลิกดีด้วยนะคะ ไพ่เก้าถ้วย ดูดีตั้งแต่หัวจรดเท้า อัศวินไม้ บางคนอาจจะไม่ได้มาคนเดียวนะคะ <laughs> มีไพ่สามดาบเนี่ย พระแม่บอกคุณว่าด้วยพลังงาน The Empress ของคุณนะคะ พลังงานของความมีเสน่ห์ ความอบอุ่นในใจของคุณนะคะ ดึงดูดไม่ใช่ว่าพระแม่ส่งคนมากมายมาให้คุณนะคะ แต่พลังงานภายในของคุณเนี่ย พลังงานความอบอุ่น ความเมตตา ความรักตัวเอง มันเผื่อแผ่ออกไปทำให้ไปดึงดูดคนอื่นๆเข้ามาด้วย ไม่ได้เข้ามาคนเดียวนะคะ อัศวินไม้เก้าถ้วย ก็จะมีทั้งคนที่อาจจะดูเจ้าชู้กุ้มกลิ่มหน่อย พระแม่ก็บอกให้ดูดีๆนะคะ ให้ดูดีๆ ให้เลือกดีๆนะคะ ไพ่สามดาบออกมา เนี่ยแปดถ้วย สี่เหรียญ สิบดาบ ถ้าใครเคยผ่านความรักเจ็บปวดมา toxic มา ดราม่ามานะคะ พระแม่บอกว่า ถึงเวลาที่คุณจะต้องจบจากสิ่งสิ่งนี้ ลุกขึ้น เข้มแข็ง strong เริ่มต้นความรักครั้งใหม่ ความรักครั้งใหม่จะเข้ามาแล้วนะคะ แต่ถ้าคุณยังจมอยู่กับความทุกข์พลังงานลบดราม่า ยังแบบยังตีอกชกลมโทษตัวเองอยู่นะคะ ยังแบบโทษอดีตอยู่ คุณจะผลักไสความรักที่ดีความรักที่ใช่ออกไป เขาจะเข้ามายากนะคะ เพราะพลังงานคุณมันไม่เสมอเหมือนกัน พลังงานความรักความแบบความจิตใจดีความมีเมตตามันจะไม่ดึงดูดกันไว้ง่ายเลย ถ้าคนใดคนหนึ่งนะคะ โดยเฉพาะพลังงานหยินเขาเป็น The Empress เป็นพลังงานความรักไร้เงื่อนไขนะคะ เป็นพลังงานความเย็นกายสบายใจ แต่คุณเป็นขั้วลบ เขานะคะ พลังงานหยินเนี่ย เขาจะไม่รู้สึกดึงดูดกับพลังงานตรงกันข้ามนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นพลังงานความรักไร้เงื่อนไขความเมตตากรุณา คุณจะยิ่งดึงดูดเขา ไม่ว่าคุณจะเป็นหยินเป็นหยางนะคะ ถ้าพลังงานคุณเป็นขั้วลบเนี่ย คุณก็จะผลักเขาออกไปนะคะ มากกว่าที่จะดึงดูดให้เขาเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ที่พระแม่บอก เจ็ดเหรียญ การรอคอยจะสิ้นสุดลงแล้วนะคะ แรนดอมนี้บางท่านโสดมานานมาก ไพ่เก้าเหรียญก็คือคนโสดนะคะ โสดรักตัวเอง โสดดูแลตัวเองได้ทุกแง่ทุกมุม โสดแบบเป็นคนโสดที่ค่อนข้างคุณภาพนะคะ เป็นคนโสดที่ดูแลตัวเองอย่างดีอะ รักตัวเองมากๆ บางคนก็เจ็ดปี เก้าปีนะคะ โสดมานานมากนะคะ แบบไม่มีแฟนเลยอะ มาบางคนเจ็ดปีได้นะคะ บางคนก็เก้าปีนะคะ เจ็ดเดือนเก้าเดือนเนี่ยอาจจะน้อยไปนะคะ ความรักกำลังจะสิ้นสุดลง คุณจะได้รับการดูแลทนุถนอม พระแม่มอบพรความรักให้กับคุณ เป็นความรักที่เขาทนุถนอมคุณ ดูแลคุณจากหัวใจจริงๆนะคะ เป็นความรักที่ไร้เงื่อนไขนะคะ เนี่ย เดอะสตาร์ เขาจะมีส่วนในการเยียวยาแผลใจคุณนะคะ คนคนนี้ มาเป็นความหวังใหม่ให้กับคุณ ถ้าคุณเคยเจ็บปวดเสียใจ เขาจะมีส่วนช่วยเยียวยาแผลใจให้กับคุณมากๆ เดอะสตาร์คนนี้เป็นคนเด่นคนดังด้วยนะคะ คนที่คุณร้องขออธิษฐาน คุณที่คุณมูมานั่นแหละนะคะ บางคนไปขอพรพระแม่ลักษมี บางคนไปขอพรกับพระตรีมูรติ บางคนก็คืออธิษฐานกับจักรวาลขอให้ได้คนหน้าตาแบบนี้นะคะ หล่อสวยดูดีมีเสน่ห์มีออร่าด้วย แล้วก็นิสัยก็ดีด้วย บอกเลยว่าได้หมดนะคะ คุณอยากได้คนหน้าตาดีด้วย นิสัยดีด้วย จิตใจดีด้วย บอกเลยว่ายังมีอยู่ในโลกนะคะ คุณได้เดอะสตาร์นี้ หกเหรียญเขาเข้ามาดูแลคุณ support คุณ ให้คุณนะคะ คนคนนี้ โดยเฉพาะเพศชายคุณต้องบอกก่อนว่า เพศชายเนี่ยเขามาเพื่อให้เขามาเพื่อ support เขามาเพื่อดูแลคุณจริงๆนะคะ ให้คุณมากกว่าอีกนะคะ แต่ถ้าคุณเป็นผู้ชายผู้หญิงคนนี้เขาก็ไม่ได้จะเอารัดเอาเปรียบคุณนะคะไพ่ Justice แต่ตัวคุณเองที่รู้สึกอยากจะให้เธอ อยากจะดูแลเธอ อยากจะทนุถนอมเธอ เพราะคุณรู้สึกว่าเธอคู่ควรนะเธอคู่ควรจะได้รับนะคะเธอคู่ควรจะได้รับนั่นเอง ก็จบแล้วนะคะแรนดอมนี้ใครได้รับอะไรดีๆไปก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตาม แล้วก็ครูบุญลืมนะคะครูบุญขอประชาสัมพันธ์ การเรียนไพ่ยิปซีออนไลน์โอกาสเดียวนะคะ ที่ครูบุญเปิดสอนแบบสอนสดๆ สอนด้วยตัวเองแล้วค่าครูถูกมากนะคะ ปกติคอร์สเรียนส่วนตัวครูบุญหลักหมื่นนะคะ แต่ครูบุญมาให้เป็นการกุศล คอร์สเรียนไพ่ยิปซีได้ไพ่ด้วย ซึ่งราคาไพ่เฉพาะก็ สี่พันห้าร้อย แต่นี่ได้การเรียนออนไลน์ฟรีๆนะคะ ได้การเรียนออนไลน์สดๆ ราคาค่าครู หกพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า บาทนะคะ สอนผ่านกลุ่มกล้องวิดีโอไลน์ สี่ คนเท่านั้นนะคะ เริ่มเรียน ยี่สิบสาม เดือนกันยานี้ สี่ คนเท่านั้นครบแล้วปิดรับเลยนะคะ ใครสนใจแนะนำให้ลงเรียนเลยเพราะต้องใช้เวลาในการส่งไพ่ด้วยนะคะ อย่างน้อย สองถึงสาม วันนะคะ เพื่อที่จะไม่ล่าช้าในการได้รับไพ่นะคะ ใครสนใจก็แอดไลน์ด้านล่างมาได้เลยค่ะ